ให้มีกายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมเมตตา ทำจิตใจให้ใสสะอาด ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจให้สะอาด ทำจิตใจให้ใสสะอาด ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น จิตใจของเรานี่สำคัญที่สุดจะดีจะชั่วก็มีที่จิตใจของเรา พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามโนภุพังกัมมาธมามโนเสฏฐามโนมายามนสาเจปทุเทนะจักกังวาวาโตปตัง ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจเราถ้าใจเราไม่ดีพูดจาก็ไม่ดีทำสิ่งที่ไม่ดี อกุศลบาปสิ่งที่ไม่ดีก็จะเหยียบย่ำเราไปเมื่อดังล้อวัวเหยียบตามรอยเท้าวัวฉะนั้น อีกบทหนึ่งมโนภุปังกัมมาธมามโนเสฏฐามโนมายามนสาเจปสันเนนะ ภาสติวากโลติวาตตุนะสุขามันเนติสายาวาอนุปายนีธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธานทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจเราถ้าใจเราดี พูดจาก็ดีทำสิ่งที่ดีๆ เราก็ได้แต่ของดีแล้วก็ บุญกุศลก็จะติดตามเราไปเหมือนนางเงาติดตามเราไป ทุกภพทุกชาติ ตลอดถึงพระนิพพาน ฉะนั้นในวันนี้เรามีบุญมีกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้มา เข้าเฝ้าได้มากราบไหว้สักการะบูชามาอุทิศกุศลถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ยันตะอมโรภิกขุซึ่งเป็นพระครูบาอาจารย์พระครูบาบุญชุ่ม ครูบาเจ้าคำแดงก็สิ้นบุญไปแล้วก่อนอายุ53ปีสิ้นบุญไป ท่านเคยไปอยู่กับ หลวงปู่9ปี9พรรษาไปอยู่ที่ ประเทศอเมริกาฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลเคยเป็นลูกเป็นหลาน เคยสร้างบารมีร่วมกันจะมาเจอกัน ให้ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ตั้งสติให้ดีทำหน้าที่ให้ถูกต้องเป็นพ่อที่ดีของลูกเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีของลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์เป็นประชาชนพลเมืองที่ดีของประเทศชาติบ้านเมือง รู้จักสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำประโยชน์ตน ทำประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้อง ทำประโยชน์แก่สังคม ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ทำประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งหลายน้อมจิตแผ่เมตตา ให้แก่สัตว์ทั้งหลายทั่วโลก ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขด้วยเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาและหมั่นสร้างคุณงามความดีเจริญ สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน พุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จากานุสติ มรณานุสติ และนึกถึงความตาย สักวันหนึ่งเราจะต้องตายแน่นอน อัตถุวังชีวิตังเมมรณังทุวัง ชีวิตไม่แน่นอน ความตายมีแน่นอนแก่เรา เมื่อเรายังไม่ตายนี้ก็พยายามบำเพ็ญเพียร สร้างคุณงามความดี สร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ทานบารมี ศีลบารมี เนกขมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี 30 ทัศ พยายามสร้างแต่บุญกุศล สร้างคุณงามความดี เราก็จะได้พ้นจากทุกข์ ในวัฏสงสาร พ้นจากการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ในภัททกัปนี้มีพระพุทธเจ้าบังเกิดมาในโลก5พระองค์ คือพระพุทธเจ้ากกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ พระพุทธเจ้ากัสสปะ กับพระพุทธเจ้าโคตมะองค์ปัจจุบัน ในพระศรีอริยเมตไตรที่จะมาบังเกิดในโลกครั้งหน้า เหลืออีก10 ล้านปี เหลืออีก10 ล้านปี พระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน จะมาบังเกิดในโลก อายุมนุษย์เราสมัยพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ไม่เสมอกัน สมัยพระพุทธเจ้ากกุสันทะ อายุมนุษย์ยืน 40,000 ปี ถึงมาศาสนาพระพุทธเจ้าโคนาคมนะ อายุมนุษย์ลด 30,000 ปี ถึงมาศาสนาพระ กัสสปะ อายุมนุษย์ลดถึง 20,000 ปี ถึงมาศาสนาพระสมณโคดมปัจจุบัน อายุของมนุษย์ ลดลงมาแค่100 ปี ตอนนี้100 ปีลดไปเรื่อยๆ อายุมนุษย์จะถึงแค่10 ปีก็จะตายแล้ว แล้วก็ ถึงมาศาสนาพระศรี อริยเมตไตร อายุของมนุษย์ จะยืนยาวถึง100,000 ปี อายุของพระศรีอริยเมตไตร จะยืนยาวถึง 80,000 ปี จะยืนยาวถึง 80,000 ปี แล้วก็จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไป ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้มาพบพระพุทธศาสนา เราอย่าประมาทในชีวิต ให้สร้างบุญกุศล สร้างบารมี สร้างบุญกุศล สร้างบุญกุศล สร้างบารมี ให้แก่กล้า ให้พ้นจากทุกข์ ในวัฏ ให้พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสาร เอามา ให้ถึงพระนิพพาน ทุกผู้ทุกคน ทุกละทุกรูปทุกนาม ด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุสาธุว่าตาม เราท่านทั้งหลาย มีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิดมา พบพระพุทธศาสนา คำสั่งสอน อมตะวาจา นำพา พ้นจากทุกข์ได้จริง ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจ อันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น ยารักษาความโลภ หมั่นให้ทาน ยารักษาความโกรธ หมั่นรักษาศีล มีจิตเมตตา ยารักษาความหลง หมั่นเจริญ สมถะ วิปัสสนา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความศรัทธา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีปัญญา เห็นว่าความทุกข์สุข อยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือ ก็เป็นทุกข์ ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือ ก็เป็นสุข ไม่ต้องทุกข์ใจ อะไรอะไร สำคัญอยู่ที่ใจ ของเรานี่เอ่ย ตาของเรานี่เหมือนงู หูของเราเหมือนจระเข้ จมูกของเราเหมือนนก ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน ตัวของเราเหมือนหมาป่า ใจของเราเหมือนลิง เอาสติมาติง จึงจะได้ถึงพระนิพพาน อย่าเห็นแก่ตัว อย่ามัวประมาท อย่าขาดสติ สมาธิมั่นคง ดำรงความซื่อสัตย์ มีสัจจะต่อตัวเอง ยำเกรงต่อเทวดาฟ้าดิน อย่ากินสินบน อย่าละคนด้วยคนชั่ว อย่ามั่วทางไปสู่อบาย ทำกายวาจาใจให้สะอาด บุญต้องรีบหาบ บาปต้องรีบละ ทำใจสงบเย็น มีเมตตาเหมือนพระ ย่อมชนะมาร อยากร่ำรวย ต้องหมั่นให้ทาน อยากรูปงาม ต้องรักษาศีล มีจิตเมตตา อยากพ้นภัย ในวัฏสงสาร ต้องหมั่นเจริญ สมถะ วิปัสสนา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความศรัทธา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความเพียร พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสติ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีสมาธิ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีปัญญา พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรารู้จักปล่อยวาง ดังนี้แล นิพพานปัจจโย โหตุ นิพพานัง ปรมังสุขัง